อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญู วิญญูหิติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสะยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวาโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสักโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาปัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาภังชนะนะเยเมมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพเชนทัพสัพเพชนาภูชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังทีนังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกัตตวาธัมมารัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหุสะปะสะมัง ธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทา ทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสุ สัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสหิกินจิเทโว เยสักโกปะปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนะนะเยมณีจินตาปิยัง จะ ธะนัง สัพเพ ชะนา พะหุชะนา ปิยัง มะมะ สักกัตวา พุทธัง รัตนัง โอสถัง อุตตมัง วะรัง หิตัง เทวะมนุสสานัง พุทธะเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัทถวา สัพเพ ทุกขา วุปะสะเมนตุ เต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วะรัง ปาริลาหุปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัทถวา สัพเพ ภยา วุปะสะเมนตุ เต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วะรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง โสสังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัทถวา สัพเพโรคา วุปะสะเมนตุ เต อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาเตวังมังโปสุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกินจิเทโว ยะสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาปัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนะพหุชนะปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารังทิสังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปะเสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวารังปาริลาหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพพยาวุปะสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวะรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆรัตเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวุปะสเมนตุเต